สวัสดีครับ เจ้าเดิมนะครับ มอเตอร์ไซด์คู่กาย รีวิว วันนี้ขอรีวิว Suzuki Gd ร้อย เอช ยู เครื่อง หนึ่งร้อยสิบ ซีซี เครื่องนี้ผมก็ซื้อมือสองสภาพเกรด A มาเพื่อจะทำการรีวิวครับ อ่ามาดูกันเลย ล้อนี้ไม่เดิมนะครับ ล้อเจ้าของเดิมเขาปรับ เปลี่ยนเป็นล้อใหม่ใหญ่ขึ้นใหญ่บึ้มเลย แต่การทรงตัวก็ยังโอเคอยู่ อ่ามาดูกันเลย เป็นยังไง ตั้งแต่วงล้อเลย อาร์ สิบเจ็ด นะครับ วงล้อเล็ก ผมว่าพอๆกับเวฟนั่นแหละ วงขนาด อ่า ขนาดล้อนะครับ วงล้อหน้าเหมือนกัน ดูฮะ ก็ไม่ใหญ่ เล็กๆนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดสี่ ไหมฮะ ประมาณนี้มั้ง อ่า เรามาดูโช้ค โช้คหน้าผมลองขับมาแล้ว นิ่มฮะ ยุบตัวดีมาก อ่า ไฟหน้า หลอดไฟแบบ ผมว่ามันเป็นรุ่น รุ่นเก่าๆนะฮะ แต่ความสว่างใช้ได้เลย สว่างมาก แต่ว่าไฟต่ำนี้ไม่ได้เรื่อง ก็แค่ว่าเปิดตอนกลางวัน ดูรอบๆกัน รอบๆก่อนนะครับ ชืด ทะเบียนสวยซะด้วย ชึบชึบชึบ อ่ารอบๆกันก่อน อ่า ครับ กลับเข้ามา ถังน้ำมันก็ รูปทรงแล้ว แล้วแต่คนชอบครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันดูเล็กไปหน่อย ไม่สมตัว อ่า นี่คือแผงหน้าปัดนะครับ นี่ปุ่มเปิดปิด เดี๋ยวผมให้ดูไฟ ที่หน้าปัดก่อนเลย แฮนด์เป็นแบบตัว ยู ก็ใช้ได้ มีไฟเกียร์ว่าง อ่า ไฟเลี้ยว ซ้ายขวา จะ จะไม่ค่อยชัด อ่า แสงมันเยอะไปหน่อย อ่า เกียร์ นี่เกียร์ เกียร์ว่าง ขึ้นตัว เอ็น เกียร์หนึ่งจะมีไฟตรงขึ้นบอกเกียร์หนึ่ง ชัดไหมครับ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ มีสี่เกียร์ เป็นเกียร์แบบไม่ใช่เกียร์วนครับ ต้องถอยขึ้นนะครับ กระจกมองข้าง กระจกมองข้างใหญ่มากดูแล้ว ขับสบายครับมองข้างหลังนี่สบาย อะไรอีกฮะ ที่จับหลังแล้วแต่คนชอบครับ อันนี้บรรทุกของนี่มีที่เกาะด้วยสองข้างนะหนึ่งที่สองที่มีที่เกาะ ไฟเลี้ยวทั้งสองข้างไฟหน้าและไฟหลังใหญ่มาก เปิดไฟเลี้ยวทีนี่เห็นกันสองสามตำบล เปิดให้ดู มันใหญ่มากครับ นี่นี่แสงมันเยอะก็เลยแสงออกไม่มาก ครับ สำหรับลักษณะการนั่ง นั่งแล้วผมบอกเลยว่าคันนี้สบายครับ มีคลัตช์ คลัตช์กำนิ่มคันนี้นั่งสบายมาก อ่า เรามาสตาร์ทกันเลยดีกว่า ไม่ต้องกำคลัตช์นะครับสตาร์ทนี่ไม่ต้องกำคลัตช์เหมือนบางบางรุ่นที่เป็นออโต้บ้างอะไรบ้างบางทีเขาให้กำ อันนี้สตาร์ทได้เลย เปิดสวิตช์นี้นะฮะปั๊บ เห็นไหมครับ ได้ยินไหมฮะผมไม่ได้ยินเลยเนี่ยขับไปเสียงจราจรดังๆนี่ไม่ได้ยินเลย มันเยี่ยมมากผม อ่าเริ่มได้ยินนะครับต้องเร่งเร่งดังๆหน่อยอ่ะผมใส่เกียร์เลยนะผมตั้งขาคู่อยู่เกียร์หนึ่งปั๊บ เกียร์เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ ประมาณนี้ครับ สำหรับ อัตราเร่ง คันนี้ทำได้ดีครับผมขับมา ก็หลายรุ่นสำหรับรุ่นนี้ เกียร์หนึ่งนี่ออกตัวดีมาก ที่อาจจะเป็นเพราะคลัตช์นะฮะออกตัวดีมาก เครื่องนิ่มเกียร์การใส่เกียร์นิ่ม ระบบเบรกเยี่ยม ผมชอบครับโดยส่วนตัวแล้วผมชอบมาก ถ้าติดไฟแดงนี่ก็ มีคนมองนะฮะ รีวิวเท่านี้แหละครับสำหรับ GD หนึ่งร้อยสิบ จาก Suzuki วันหน้าผมจะเอาคลิปดีๆรุ่นใหม่ มาให้ดูอีก เพราะว่าตอนนี้ใช้เงินซื้อรถเหล่านี้มาเพื่อรีวิวนี่ก็เยอะ เยอะมากแล้วฮะหลายแสนแล้ว เดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวผมขายต่อขายเป็นมือสองเลย ก็ติดตามเพจผมแล้วกันนะครับ อ่าใครอยากได้ก็ไปเอาเลยราคา เหมือนรถใหม่แหละฮะแต่ว่าราคาถูกเยอะ หลักหมื่นครับถูกกว่าเป็นหมื่นหมื่น สวัสดีครับเจอกันต่อไปในคลิปหน้า